สวัสดีทุกคนด้วยนะครับรีวิวสไตล์วันคลิปนี้ผมจะรีวิว KIKORU SHINOMIYA จากเรื่อง Kaiju No. 8 ที่มาในรูปแบบของพลาสติก model kit ซึ่งเป็นสินค้าธรรมดาวางจำหน่ายเมื่อเดือน 6 ปี 2024 ในราคา 4,620 เยนครับโดยสำหรับด้านหน้ากล่องนะครับก็จะมีการบอกชื่อลาย Figure-rise Standard โลโก้ซีรีส์อนิเมะ Kaiju No. 8 พร้อมกับตัวหนังสือภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ภาษาอังกฤษว่า KIKORU SHINOMIYA โดยจะมาพร้อมกับตัวคิโครุในรูปแบบลายเส้นอนิเมะครับส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นการโชว์จุดขยับของตัวคิโครุแล้วก็อาวุธที่ให้มาทั้งหมดภายในกล่องรวมถึงสติกเกอร์ decal น้ำตรงส่วนดวงตาด้วยครับส่วนด้านบนนะครับจะมีตัวคิโครุยืนหันหน้ายืนหันหลังอยู่พร้อมกับข้อมูลของตัวคิโครุแล้วก็แผงภายในกล่องครับอีก 2 ด้านที่เหลือนะครับก็จะเป็นการ close up ของฝากล่องครอบด้านบนครับในส่วนต่อมานะครับก็จะมีการรีวิวแผงแบบคร่าวๆลงรูปภาพนิ่งไปที่ Facebook Page Review Style Ball นะครับโดยสำหรับด้านที่เป็นหน้าสีสีก็จะมีทั้งหมด 3 หน้าครับแล้วก็จะมีการบอกจำนวนแผงที่มาทั้งหมด 8 แผงสติกเกอร์ 2 แบบแล้วเราก็จะเริ่มประกอบตั้งแต่ส่วนหัวแล้วก็ใบหน้าที่มาเปลี่ยนนะครับที่จะเป็น decal น้ำครับและสำหรับหน้าที่เป็นขาวดำนะครับเราจะเริ่มประกอบตั้งแต่ส่วนลำตัวแขน2ข้างขา2ข้างแล้วก็ตามด้วย 2 หน้าสุดท้ายที่เป็นส่วนอาวุธครับสำหรับสติกเกอร์ที่มาภายในกล่องนะครับก็จะเป็นแบบ decal ที่สามารถแกะติดได้เลยแล้วก็แบบ decal น้ำครับและยังมีการให้สายรัดหน้ากากมาด้วยนะครับโดยที่ด้านนอกจะมี texture ที่เป็นหนังนะครับส่วนด้านในอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น texture ที่เป็นผ้าไนลอนครับสำหรับแผง A นะครับก็จะเป็นการลงสีดวงตาไม่เสร็จเรียบร้อยครับแผง B จะเป็นชิ้นส่วนใบหน้าที่ให้มาเปลี่ยนนะครับแผง C ก็จะเป็น multicolor นะครับโดยที่แผงสีเขียวขี้หมากับสีดำก็จะเป็นสีของชุดสูทครับสีชมพูก็จะเป็นส่วนปากส่วนสีเหลืองก็จะเป็นส่วนผมของคิโครุครับแผง D1 และแผง D2 นะครับก็จะเป็นสีดำโดยจะเป็นจุดขยับตามทั่วร่างรวมถึงส่วนมือนะครับโดยที่แผง D2 ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนซ้ำกับ D1 ส่วนนี้ครับแผง E1 และแผง E2 นะครับจะเป็นสีเทาอ่อนโดยจะเป็นชิ้นส่วนเกราะทั่วร่างของชุดสูทเลยนะครับโดยที่แผง E2 ตรงส่วนนี้จะเป็นชิ้นส่วนซ้ำกับแผง E1 ส่วนนี้ครับและแผง WP นะครับจะเป็นสีเทาเข้มโดยจะเป็นชิ้นส่วนของอาวุธทั้ง 3 อย่างครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวแผงในส่วนไปคือหลังจากที่ผมประกอบเสร็จแล้วครับประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มตั้งแต่จุดขยับกันก่อนเลยครับสำหรับส่วนสูงของตัวคิโครุนะครับนับตั้งแต่ส่วนเท้าจนถึงหัวจะอยู่ที่ประมาณ 13.5 เซนติเมตรครับและเมื่อนำมาเปรียบเทียบกับไคจู Number 8นะครับส่วนสูงของตัวคิโครุจะอยู่ที่ประมาณหน้าอกครับสำหรับจุดขยับจุดแรกนะครับเริ่มตั้งแต่ตรงส่วนหัวครับตรงนี้เราจะหมุนได้ครบ 360 องศาได้เลยนะครับแล้วก็เอียงมาทางด้านข้างแบบนี้ก็ได้นะครับและในเรื่องของมุมโค้งกับมุมเงยตรงส่วนนี้ตรงกลางคอก็จะเป็นแกนหมุนขึ้นกับหมุนลงและส่วนด้านล่างคอนะครับก็จะเป็นจุดขยับที่เป็น ball joint เช่นเดียวกับส่วนหัวครับส่วนผมที่อยู่ทางด้านข้างนะครับสามารถหมุนขึ้นมาทางด้านหน้าแล้วก็หมุนขึ้นมาทางด้านหลังแบบนี้ได้นะครับตรงส่วนนี้จะเป็นจุดขยับที่เป็น ball joint ครับต่อมาจะเป็นช่วงลำตัวนะครับโดยจะมีจุดขยับแค่จุดเดียวนั่นคือระหว่างหน้าอกกับส่วนหน้าท้องนั่นเองนะครับโดยสำหรับจุดแรกนี้ก็จะเป็นแกนหมุนขึ้นมาทางด้านหลังแล้วก็หมุนลงมาทางด้านหน้าแบบนี้ได้นะครับและนอกจากนี้ก็ยังเป็นแกนข้อต่อที่เป็น ball joint ด้วยนะครับจะทำให้เราหมุนได้ครบ 360 องศาแบบนี้ได้เลยนะครับรวมถึงการเอียงมาทางด้านข้างแบบนี้ก็ได้นะครับต่อมาจะเป็นส่วนแขนนะครับโดยที่จุดขยับจุดแรกตรงส่วนหัวไหล่จะเป็นแกนข้อต่อบอลจอยนะครับจะทำให้เราหมุนขึ้นมาทางด้านบนแบบนี้ได้นะครับรวมถึงการหมุนขึ้นมาทางด้านหลังก็ได้เช่นกันนะครับอีกทั้งยังสามารถโยกไปมาแบบนี้ได้ค่อนข้างอิสระด้วยครับและสำหรับเกาะด้านหลังที่เป็นสีเทาตรงส่วนนี้นะครับที่ติดกับแกนข้อต่อของส่วนหัวไหล่ส่วนนี้ก็ยังหมุนออกมาทางด้านข้างได้ประมาณนี้ด้วยนะครับและสำหรับตรงหัวไหล่นะครับก็ยังมีแกนหมุนขึ้นมาทางด้านข้างได้สูงประมาณนี้ด้วยนะครับโดยที่เกราะหัวไหล่ส่วนนี้นะครับจะเป็นแกนข้อต่อบอลจอยแต่ว่าจะหลวมหน่อยนึงครับแล้วก็จุดขยับจะค่อนข้างจำกัดครับส่วนต้นแขนนะครับจะหมุนได้ครบ 360 องศานะครับตรงข้อศอกก็จะมีจุดขยับแค่จุดเดียวจะทำให้งอได้สูงประมาณนี้นะครับสำหรับมือนะครับก็จะเป็นแกนหมุนได้ครบ 360 องศาได้เลยนะครับแล้วก็ยังมีการหมุนขึ้นกับหมุนลงแบบนี้ตามแนวประกบของข้อต่อได้ด้วยครับโดยที่รอยประกบของข้อต่อตรงส่วนนี้นะครับจะมาในแนวมุมเฉียงครับต่อมาจะเป็นส่วนเอวนะครับเริ่มจากที่เก็บแมกกาซีนตรงส่วนนี้เราหมุนขึ้นมาทางด้านหลังได้แล้วก็หมุนขึ้นมาทางด้านหน้าแบบนี้ได้นะครับส่วนที่เก็บปืนพกก็หมุนขึ้นมาทางด้านหลังก็หมุนมาทางด้านหน้าเช่นกันครับโดยที่2ตำแหน่งนี้ก็จะเป็นแกนข้อต่อที่เป็นบอลจอยครับสำหรับส่วนขานะครับจุดแรกจะเป็นแกนหมุนขึ้นมาทางด้านหน้าได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็หมุนมาทางด้านหลังได้ไม่มากนะครับแล้วก็กางขึ้นมาทางด้านข้างได้ประมาณ 45 องศาและสำหรับตรงแกนกลางระหว่างขาส่วนนี้ก็ยังหมุนลงมาได้ต่ำประมาณนี้ด้วยครับส่วนต้นขานะครับหมุนได้ครบ 360 องศานะครับและสำหรับที่เก็บแมกกาซีนตรงส่วนนี้เราสามารถเลื่อนขึ้นเพื่อนำออกมาได้ด้วยนะครับตรงส่วนที่เป็นหัวเข่าจะเป็นจุดขยับด้วยกัน 1-2 จุดจะทำให้งอได้สูงประมาณนี้ด้วยครับต่อมาครับก็จะเป็นส่วนข้อเท้าโดยที่จุดแรกตรงส่วนนี้จะเป็นแกนหมุนได้ครบ 360 องศานะครับแล้วหมุนลงแล้วก็หมุนขึ้นได้ประมาณนี้ด้วยนะครับสำหรับตรงฝ่าเท้าจะหมุนเข้าด้านในได้เยอะมากกว่าการหมุนออกมาทางด้านนอกด้วยครับตรงส่วนเกาะด้านหน้าข้อเท้าตรงส่วนนี้นะครับก็จะพอหมุนไปทางด้านซ้ายด้านขวาแบบนี้ได้นะครับส่วนเกาะที่อยู่ด้านข้างข้อเท้าตรงส่วนนี้ก็หมุนขึ้นหมุนลงได้นะครับสำหรับใบหน้าที่มาเปลี่ยนนะครับก็จะมีทั้งหมด3ใบหน้าครับแบบแรกนะครับก็จะเป็นใบหน้าที่อ้าปากครับแบบที่2นะครับตรงส่วนปากก็จะอ้าน้อยกว่าแบบแรกและสำหรับแบบที่3นะครับก็จะใช้ในการสวมหน้ากากครับส่วนวิธีการเปลี่ยนใบหน้านะครับขั้นตอนแรกจะนำส่วนผมหน้ามาแกะออกมาก่อนครับตามด้วยการแกะชิ้นส่วนที่เป็นใบหน้าอันเดิมนะครับออกมาได้เลยครับแล้วเราก็จะนำใบหน้านะครับที่เราต้องการใส่เข้าไปแทนที่เดิมได้เลยครับและสำหรับขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือการนำส่วนผมหน้าม้านะครับใส่เข้าไปกับที่เดิมได้เลยครับและสำหรับใบหน้าที่ใช้ในการสวมหน้ากากนะครับก็จะมีการให้สายรัดหน้ากากมาด้วยนะครับโดยที่สายรัดด้านบนก็จะมีความยาวมากกว่าสายรัดด้านล่างนะครับและนอกจากนี้สำหรับชิ้นส่วนที่เป็นหน้ากากตรงส่วนนี้นะครับเราจะมาติดเข้าแกนส่วนปากส่วนนี้ได้เลยนะครับและนอกจากนี้นะครับถ้าเรานำชิ้นส่วนที่อยู่เป็นเกราะด้านหลังตรงส่วนเอวส่วนนี้ดึงออกมานะครับก็จะมีรูที่ใช้สำหรับการติด Action Base ด้วยครับสำหรับมือที่มาเปลี่ยนนะครับจะมีทั้งหมด3แบบครับสำหรับมือแบบแรกนะครับก็จะใช้ในการถืออาวุธนะครับก็จะให้มาทางข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวาครับมือแบบที่2นะครับก็จะเป็นลักษณะกางนิ้วมือแยกออกจากกันนะครับแล้วก็จะให้มาทางข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวาครับ และสำหรับแบบที่3นะครับก็จะให้มาเฉพาะข้างซ้ายนะครับเราก็จะช่วยในการถือขวานยักษ์ครับส่วนวิธีการเปลี่ยนมือนะครับเราแค่นำมือที่เป็นสีดำแยกออกจากเกาะหลังฝ่ามือครับแล้วเราจะนำมือที่เราต้องการนะครับใส่เข้ามาแทนที่เดิมโดยมือที่ผมเลือกก็จะใช้ในการถืออาวุธนั่นเองนะครับสำหรับอาวุธที่ให้มาก็จะมีทั้งหมด 3 อย่างครับอย่างแรกนะครับก็จะเป็นอาวุธที่เป็นขวานยักษ์ครับโดยสำหรับตัวขวานยักษ์ก็จะประกอบด้วย2ชิ้นส่วนที่มีขนาดใหญ่มาประกบติดกันแล้วก็ด้ามจับอีก1ชิ้นครับส่วนวิธีการถือนะครับเราแค่หมุนด้ามจับส่วนนี้ขึ้นมาทางด้านบนนะครับหลังจากนั้นเราก็จะนำด้ามจับใส่เข้าไปกับมือที่ใช้ในการถืออาวุธแบบนี้ได้เลยนะครับแล้วก็หมุนส่วนด้ามจับส่วนนี้ลงมาทางด้านล่างครับอย่างที่2นะครับก็จะเป็น Assault Rifle โดยที่ตรงบริเวณแมกกาซีนตรงส่วนนี้จะเป็นการติด decal แถบสีเขียวทั้ง2ด้านเลยนะครับและอีกด้านหนึ่งก็จะมีการใช้สายรัดแมสเพื่อใช้ในการสะพายด้วยครับโดยสำหรับการสะพาย Assault Rifle นะครับขั้นตอนแรกจะต้องนำส่วนหัวของคิโครุแยกออกจากส่วนตัวก่อนครับแล้วก็นำสายสะพายนะครับใส่เข้ากับข้างใต้แขนและส่วนด้านบนก็จะพาดกับส่วนบ่าครับและสำหรับขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราก็ค่อยนำส่วนหัวของคิโครุเข้ามาใส่ให้เป็นเหมือนเดิมครับสำหรับวิธีการถือนะครับเราแค่นำส่วนแมกกาซีน2ส่วนนี้นะครับแกะแยกออกจากกันนะครับหลังจากนั้นก็จะนำด้ามจับส่วนนี้ใส่เข้าไปกับมือที่ใช้ในการถืออาวุธส่วนนี้ได้เลยครับแล้วเราก็จะนำส่วนแมกกาซีนที่เราแกะออกไปตั้งแต่เมื่อกี้นี้นะครับเข้ามาติดกับให้เป็นเหมือนเดิมได้เลยครับและอย่างสุดท้ายนะครับจะเป็นปืนพกครับโดยที่ข้างใต้ลำกล้องตรงส่วนนี้นะครับก็จะมีการติด decal ทั้งสองข้างด้วยนะครับสำหรับวิธีการถือนะครับเราแค่นำด้ามจับตรงส่วนนี้ใส่ลงมาตรงๆกับมือที่ใช้ในการถืออาวุธแบบนี้ได้เลยครับแล้วก็ยังมีการให้ชิ้นส่วน dummy ของปืนพกเพื่อใช้ในการเก็บด้านในซองปืนที่ติดกับส่วนเอวส่วนนี้ได้ด้วยนะครับโดยสรุปในความคิดเห็นของผมนะครับสำหรับตัวคิโครุเป็นตัวที่ 2 ที่ได้ออกต่อจากพระเอกที่ยังมีการแยกสีออกมาได้ละเอียดดีครับแต่ก็มีจุดที่ต้องทำสีเพิ่มอย่างเกราะหลังฝ่ามือและอาวุธสำหรับการประกอบไม่มีความซับซ้อนเลยครับแล้วก็สำหรับบางส่วนจะเป็นการใช้ชิ้นส่วนแค่1ชิ้นแต่จะทำให้มีรอยตัดออกจากแผงอยู่บนชิ้นงานและสำหรับตัวนี้หลังจากประกอบเสร็จแล้วจะมีแค่ส่วนผมด้านข้างที่มีการใช้ชิ้นส่วนที่เป็นโบสีดำกับช่วงลำตัวที่เห็นรอยผ่ากลางได้ชัดครับในส่วนของจุดขยับโดยรวมค่อนข้างโอเคครับแต่เสียดายที่ข้อศอกมีจุดขยับแค่จุดเดียวและสำหรับส่วนหน้าท้องกับส่วนเอวไม่มีการแยกส่วนมาให้เลยจะทำให้การจัดท่าลดลงไปบ้างแล้วก็ยังมีจุดที่ต้องระวังสำหรับตัวคิโครุนั่นก็คือส่วนผมด้านข้างใบหน้าทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยครับหรือถ้าใครมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับและถ้าใครชอบสไตล์การผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ